รายงานความคืบหน้าการพัฒนาโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา โดยยึดตามพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา จำนวน 4 โรงเรียน 1. โรงเรียนบ้านกองม่องทะ 2. โรงเรียนบ้านหินตั้ง 3. โรงเรียนบ้านไร่ และ 4. โรงเรียนสมาคมป่าไม้แห่งประเทศไทยอุทิศ การพัฒนาโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษา ตามนโยบาย 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ 3 เสาหลัก คือ ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณธรรม และปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรม 5 กลยุทธ์ประกอบด้วย กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ และกลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ กลยุทธ์ที่ 1 ผู้บริหารและครูมีการอบรมพัฒนาตนเอง ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัดจัดอบรมพัฒนา และหน่วยงานภายนอกทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน โครงการพัฒนาครู 1. กิจกรรมจ้างครูสอน 2. กิจกรรมจ้างนักการภารโรง 3. กิจกรรมพัฒนาครูสู่มืออาชีพครบวงจร 4. กิจกรรมสร้างชุมชนการเรียนรู้ PLC 5. กิจกรรมศึกษาดูงาน 6. กิจกรรมนิเทศและการติดตาม และ 7. กิจกรรมการวิจัยเพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จจนเป็นที่ประจักษ์ กลยุทธ์ที่ 2 โรงเรียนดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านการอ่านออกเขียนได้ของเด็กชาติพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และกิจกรรมอื่น ๆ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 1. กิจกรรมงานวัดผล 2. กิจกรรมค่ายวิชาการ 3. กิจกรรมอ่านคล่องเขียนได้ 4. กิจกรรมคิดคล่องคิดเป็น 5. กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน 6. กิจกรรมการเยี่ยมบ้าน และ 7. กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โดยผลการพัฒนาจากการจัดกิจกรรมทำให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง กลยุทธ์ที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีกิจกรรมจิตอาสา ให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน และมีการส่งเสริมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น กิจกรรมวันสำคัญของพระมหากษัตริย์ วันสำคัญทางศาสนา และประเพณีต่างๆ โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม 1. กิจกรรมเด็กดีสร้างได้ในค่ายพุทธบุตร 2. กิจกรรมสุดยอดโครงงาน 3. กิจกรรมผสานเยาวชนจิตอาสา 4. กิจกรรมเดินหน้ามดแดงไม่แซงแถว 5. กิจกรรมเจ๋งแจ๋วเด็กดีมีรางวัล และ 6. กิจกรรมส่งเสริมศูนย์การเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น กลยุทธ์ที่ 4 โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะวิชาชีพ โดยมีกิจกรรมฝึกอาชีพเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน เช่น การแปรรูปอาหารและเบเกอรี่ มีหน่วยงานสถาบันอาชีวศึกษา จังหวัดกาญจนบุรีมาจัดกิจกรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โครงการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ 1. กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน 2. กิจกรรมความร่วมมือกับวิทยาลัยอาชีวศึกษา 3. กิจกรรมส่งเสริมอาชีพภายในโรงเรียน กลยุทธ์ที่ 5 โรงเรียนมีนวัตกรรมรูปแบบโมเดล ในการบริหารสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและอย่างมีประสิทธิผล จึงทำให้โรงเรียน ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ 1. โครงการบริหารและจัดการสถานศึกษา 2. โครงการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนและครุภัณฑ์ 3. โครงการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อม และ 4. โครงการประกันคุณภาพภายใน จุดเด่นในการพัฒนาโครงการโรงเรียนกองทุนการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 นำโดยท่านชัยนนท์ นิลพัฒน์ ได้พัฒนาการศึกษาที่มีจุดเด่นดังนี้ 1. มีภาคีเครือข่ายอย่างหลากหลาย ที่เข้ามาช่วยพัฒนาโรงเรียนทางกายภาพและด้านวิชาการ 2. ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหา บริหารงานอย่างมีระบบ และมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครูและผู้เรียนในการพัฒนาทุกด้าน 3. มีระบบนิเทศภายในอย่างชัดเจน มีการกำหนดปฏิทินเพื่อกระตุ้นให้คณะครูมีการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน 4. มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมพยาบาลตัวน้อย การรับนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมนักศึกษาวิชาการ กิจกรรมห้องสมุด โครงการอาหารกลางวัน กิจกรรมนักเรียนพักนอน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมธนาคารขยะ โดยภาพรวมอยู่ในระหว่างการดำเนินการ 5. มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาที่ตอบโจทย์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2565 และตอบโจทย์การศึกษารอบด้าน โดยเฉพาะกลยุทธ์ของการประกันคุณภาพการศึกษา โดยเน้นดังนี้ 1. พัฒนาการบริหารจัดการ 2. การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู 3. การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนซึ่งมีความสอดคล้องกับการขับเคลื่อนโครงการกองทุนการศึกษา ตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ และ 6. มีการดูแลนักเรียนทุนพระราชทานเป็นอย่างดี พบว่าพฤติกรรม ความประพฤติดี ผลการเรียนมีทั้งระดับพอใช้และระดับดีมาก